안녕하세요 สวัสดีครับ ผมจะพามาชมอุโมงค์เกาหลีใต้ครับ อันนี้เป็นด้านสุดแล้วนะครับ สุดอุโมงค์แล้ว หม่องที่ผมยืนอยู่นี่เป็นอุโมงค์ด้านบนครับ เป็นภูเขาเลยครับหม่องนี้ ที่เขาขุด หอยที่เขาเจาะมาเนาะ อันนี้ก็เป็นที่กั้นดินสไลด์ครับ ข้างบนก็เป็น ข้างหน้าก็เป็นสี่แยกแล้ว สี่แยกออกซ้ายขวาแล้ว ฝั่งซ้ายสิออกไปภูกังครับ ฝั่งขวาสิไปเซจงครับ ไซต์ที่ผมเฮ็ดก็อยู่นี่แหละครับ ไซต์ตรงข้ามทางไปทางพุ้นก็เป็นของอีกบริษัทหนึ่ง เป็นบริษัทเชียงดงครับ ประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศอุโมงค์ด้านสุด สุดแล้วครับ ของเกาหลีใต้ ขอบคุณครับที่รับชม 감사합니다.